คลิกซ้ายแล้วก็ E อ้ออ้ออ้อ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Ark Survival of the Center <laughs> ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญ ซึ่งไม่ใช่แขกแต่เป็นคนไทยแท้ๆซึ่งเป็นเชื้อสายเชื้อสาย เชื้อสายผมครับ
เชื้อสายผม
<laughs> เป็นครอบครัวเดียวกันเจ๊ก๊อปปี้ครับอู้หูและนี่ก็คือ
สวัสดีจ้า
Confuse Ark ครับผม
ถูกต้องนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ นี่คือ Ark Center เราจะฉีกกฎทุก Ark <laughs>
คือเราฉีกกฎทุกอาร์ค
เพราะเราได้ cancel Ark ทุกๆอย่างไปแล้วมาเริ่มต้นซีรีส์นี้
อ๋อ โอเค
เราอยู่ใน map ใหม่ครับผู้ชมครับ ซึ่งเป็น map ที่สวยงาม สวยงาม
สวยมากๆ
เราได้เจ๊ก๊อปปี้มาก็ถือว่าอุ่นใจระดับหนึ่งแล้วกันนะ เฮ้ยเจ๊ก๊อป
อุ้ย
เจ๊ก๊อป
อย่าไปทำเขา
แรดอะ
เขาต้องทำแกแน่ๆ
วิธีการทักทายของชาว LeePungg นั้น ให้กดคลิกซ้ายหนึ่งทีเจ๊ก๊อป
ไม่ มันตีเขาแน่เลย
กด E หนึ่งทีกด E หนึ่งทีเราจะขี่ด้วย
กด E หนึ่งที
อ่ากด E หนึ่งที กด E ไม่ต้องคลิกซ้ายก่อนนะ
กด
E
คลิกซ้าย แล้วก็ E อ้ออ้ออ้อ
เมื่อกี้เดี๋ยวอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวพ่อพาไปดูช้าง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราอุ้ยนี่ไงเดี๋ยวเมื่อกี้บอกพาไปดูช้างใช่ไหมเนี่ยแกช้าง
นี่ไงเจอช้างใช่ไหม
เออช้างของจริงเลยแมมมอสแมมมอสนี่ไงสิบสองนาฬิกาเฮ้ยมันต้องเป็นของผมแล้วล่ะช่วงนี้โปเกมอนโกกำลังระบาดเดี๋ยวเราต้องเอา
ไหนไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ระบาด กำลังฮิต
อ๋อกำลังฮิต บอกเป็นไวรัสเลยนี่ครับนี่คือวันพันโกรโอ้โหเขาต่อยกี่หมัดแล้วเนี่ยต้นไม้ร่วงเลย
ต่อยกี่หมัดแสดงว่าเจ็บไม่ใช่คน
เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหรู้สึกว่าหมาป่ากับแมมมอสกำลังสู้กันครับโอ้โหเอาเลยเอาเลยเอาเลยหมาป่าเอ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 าเฮ้ยหมาป่าตีหมาป่ากัดผมด้วยโอ้ยรอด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 โอ้
อุ้ย อุ้ยอ้าว อ้าว หมอปลากัดเจ๊ตายไปแล้วอ่ะ
โอ้โอ้โอ้อ้าวตายแล้วแต่ก็โอ้โหมาเกิดอะไร เออ เราไปเกิดที่อื่นเถอะที่นี่เขาคุ้มโอเคฮะตอนนี้เรามาที่ใหม่แล้วครับโอ้โหที่นี่สวยงามโอ้ยเกาะเขาสวยมากเลยนะครับเนี่ย
ไป โอ้ย สวยจริงๆ
เออสวยจริงๆเลยแล้วก็มีเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้จำได้มันพ่นไอตัวนั่นใส่เราเอาละพ่นแล้วเอาละตอนนี้เจ๊ก๊อปปี้กันละ <laughs> วิ่งไล่เอาเจ๊ก็วิ่งมาต่อไปวิ่งวีวี
อ้า เอามันออกไป
ทำอะไร ทำอะไรพี่ฉันฮะทำอะไรพี่ฉันนะทำอะไรพี่ฉันนะทำอะไรพี่ฉันนะไปแล้วไปแล้วโว้ยฮึบฮึบนี่อยู่ที่สูงได้เปรียบเอ้ยมันจัดการเจ้าตัวนี้นะฮะ
พี่ระวังตาย มันมีหลายตัว
เฮ้ยมันน่ารักไอ้หนู
ทำไมน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยเฮ้ยโอเคครับถ้างั้นเราจะรีบสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันนะฮะ
เห็นไหมเขาเดินหนี
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องห่วงนะลูกเดี๋ยวพ่อจะมารับนะลูกนะครับนี่เห็นไหม
อ๋อจ้ะ
อืมใช่เราจะยึดที่นี่เป็นที่ทำบ้านกู๊ดไอเดียเกียร์ไอดูด
เพราะ ว่า เพราะว่าเจ๊คิดว่าถ้ามืดๆแล้วเราไม่มีที่นอนเนี่ยเดี๋ยวเราจะตายนะ
<laughs> โอเค อืม ใช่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 เฮ้ยเฮ้ยมันจะลำโอ๊ยอือหือเราจะต้องจับเจ้าตัวไดโนเสาร์ตัวจิ๋วนั้นให้ได้เลยฮะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นชาลิศาสตร์แล้วก็ต้องไปจัดการยิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันโปเกมอนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ อืมก็ช่วงนี้เห็นเขาฮิตกันไงเออก่อนนะกระเจิมเออเราเราเริ่ม intro รายการนี้ใหม่ไหมเป็นอ่ะ intro เพิ่ม
ฉันอยากจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ คนที่
เอิมอันนั้นมันพิกเซลมอน
เอาล่ะเออเห็นคุณเทคโอเวอร์รายการผมแล้วเนี่ย
ใช่ Take over พิกเซลมอนไปเรียบร้อย
โอ๊ย เฮ้ยเทคโอเวอร์ไปเปิด
เดี๋ยวว่าจะชวนเดี๋ยวว่าจะชวน
เออ เฮ้ย
ลุงพีไปเล่นอยู่
เฮ้ยโดโดคิดถึงเลยลูกใครอะไรไม่สนเฮ้ยโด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 ขอเรียกนะขอเรียกนะถ้างั้นสอยโดโดครับสอยโดโดครับโดโดสอยโดโดฉันจะทำให้แกหลับโอเคครับโดโดหลับแล้วครับตอนนี้เราตั้งชื่อโดโดให้เป็นแจ้
สอยโดโด
<laughs> แจ้ว่าไงเจ้านายนี่ <laughs> เรามาอยู่ในเกม Ark Survival อะไรนะอาร์คอาร์คปักปักเออกรุงปรากอะไรรู้จักไหมอ๋อนี่พี่สาวของฉันไม่ได้เจอพี่สาวฉันกี่ปีแล้วเนี่ยประมาณสองปีเศษอื
ใช่ใช่
มครั้งล่าสุดเจอกันซีรีส์ไหนคอนฟิลไมครับอืม
ถูกต้อง
ได้ข่าวว่าตอนนั้นพี่ของฉันยังสวยอยู่เลยใช่ป่ะ
อ้าว
ใช่
แล้วตอนนี้ล่ะ
ก็ยังสวยอยู่
นั่นแหละถูกต้อง
หลังไมค์ห้าสิบบาทครับ
ได้
โอเคทั้งนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านแล้วครับคุณผู้ชมครับโอเคเรามีแจ้คอยควบคุม <laughs> จะกลับอย่าลืมนะห้าสิบบาทนะ
ได้เลย
ทำไมไอ้แจ้มาถึงมันสนิทกับเจ้แล้วเว้ยจะกลับอย่าลืมพาผมไปเลี้ยงนมนะ
ได้เลย
ดูดิแล้วพี่อะ
ไม่
เฮ้ยรักจะกลับที่สุดเลย
รักเหมือนกันนะจุ๊บจุ๊บ
เป็นไงเป็นไงรู้สึกยังเจ้านายรู้สึกอะไรแกกด
รู้สึก
<laughs> กดนี่เลยจับโดโดเอา
รู้สึกถูกทิ้ง
จูบมันจะกลับไปเลยจูบมันจะกลับไปเลยเอา
มา มา
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจะกลับจงนี่ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ยตายอีกแน่เลย
เอาแจ้ตอนนี้แกรักใครบริสุทธิ์รักเจ้านายครับเจ้านายช่วยชีวิตผมไว้
โอ้ย
ฆ่ามันเลยเจ้าเจ้าไดโนเสาร์ฆ่าเจ้ากลับเลย
เออเจ๊จะตายอยู่แล
ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย้
ว
เจ้ากลับอย่าเพิ่งตายนะอย่าลืมนะห้าสิบผมมาห้าสิบบาทอะ
อุ้ยมันขึ้นทางหิน
เอาเอาเฮ้ยมันขึ้นมาแจ้ลงเร็วโอ้โหตาบอดตาบอดโอ้โหตาบอดคำทางเอ้ยแจ้ลงก่อนแจ้แจ้ลงก่อนไฟมันแจ้ไฟมันไฟมันกัดมันแจ้กัดมันโอ้โหตอนนี้เราผมมองไม่เห็นครับแจ้ตอนนี้แจ้กัดมันอยู่ฮะตอนนี้แจ้กัดมันกัดมันอยู่ครับตอนนี้แจ้กัดมันจะก็แจ้กัดมันด้วยแจ้ทั้งเจ้ทั้งแจ้เร็วๆทั้งเจ้ทั้งแจ้ทั้งเจ้ทั้งแจ้ทั้งเจ้ทั้งแจ้เฮ้ยอย่าให้กัดนะอย่าให้กัดนะเออสู้มาเลยสู้มาเลยลงน้ำไปแจ้เอ้ยกัดมันกัดกัดนี้กัดใต้น้ำไปกันละไอ้แต่กัดใต้น้ำไปกันละนี่กัดใต้น้ำไปกันละโอ้โหโอ้โหเป็นศึกแล้วโอ้โหหิ่งห้อยโอ้โหมันเว้ยมันเว้ยโอ้โหศึกนี้
ไม่กัด เจ๊ไม่มีของเลย โอ้ยน่ารักจัง
<laughs> จะข้าวได้หมดเลยเฮ้ยเอาลูกเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออเอาเลยเออนั่นแหละเออเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นไงเจ้านายบอกแล้วเกมนี้ผมสามารถสู้ได้อย่าให้ใน
อืม
minecraft แล้วกันทำไมอ่ะผมสู้ไม่ได้
อืม
โอเคครับเราได้ foundation มาแล้วนะฮะเราจะสร้างบ้านตรงนี้เลยกันนะครับโอเคฮะวางนะครับได้แค่ foundation นะฮะแล้วเจ๊ก๊อฟอยู่ไหนเนี่ย
เจ๊อยู่ในป่าเจ๊ออกมาหาเข้าไปหาอะไรหน่อยเพราะว่า
เอา
ตอนน้องพีแกล้งเจ๊เจ๊ตายของเจ๊หายหมดเลยอ่ะ
อะไรแล้วแกล้งอะไรถ้าเกิดคุณถ้าเกิดคุณเข้าไปในป่าแล้วตัวอะไรบ้างนะตามคุณมานะเห็นไหมนั่นนะเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหตามมาเต็มเลยโอ้โหแจ้แจ้แจ้อุ้มแจ้ก่อนเรียบร้อยเออ
เออเออเออ โอ๊ย
อุ้มไก่อุ้มไก่แล้วหนึ่งเกมเนี่ยผมได้มีความสัมพันธ์กับแจ้มากยิ่งขึ้นนะรู้ป่ะ
เลี้ยงเลี้ยงเขาได้ยังไงอ่ะ
เอาก็ให้เบอร์รี่ไง
อ๋อ
เอออุ้ยโอ้โหภูเขาไฟครับ เฮ้ยภูเขาไฟกำลังปะทุเลยเจ๋งอะสวยมากเลยเนี่ย
แล้วทำไมทำไมต้อง
โอ้โห แจ้สู้มันเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตาบอดเลยครับโอ้แจ้แจ้แจ้เอาเลยแจ้เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับตอนนี้แจ้กับผมกำลังช่วยสู้ช่วยสู้ครับช่วยสู้เอาละแจ้กับผมกำลังช่วยสู้แจ้มาช่วยสู้เลยแล้วครับผมเอาเลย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 ลูกเอาเลยลูกเอาเลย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 ลูกเอาเลยเอาเลยเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยอือหือแจ้ได้ level up ตอนนี้แหละเออแจ้บวกแจ้บวก เออเอาหุ่นแจ้ตาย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 ้แจ้ตาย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 
เจ๊ตาย โอ พี่ ไดโนเสาร์เลเวลตั้งสามสิบสองแน่
แจ้ตายแจ้ก็ก็ไม่ช่วยสู้เลย
<laughs>
ถ้าเกิดเรา level up ตอนนี้นะกรรมตามสนองเจ้เห็นไหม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 
อุ้ย อุ้ย
นี่ไง
อุ้ย
<laughs> จะหมอบ
ทำไมต้องทำเจ้ด้วยอ่ะ
จะหมอบทำไมเรา จะหมอบทำไมเราไม่ได้อยู่ค่ายรอดอหมอบไหมเฮ้ย เจ๊ก๊อฟตีมันแล้ว เอาละครับสองพี่น้องลุมไดโนเสาร์มันหนีแล้วเจ๊ก๊อฟมันหนีแสดงว่าไกลตายครับ
ปล่อยมันทั้งนั้นปล่อยมัน
ลุมมัน ลุมมันเดี๋ยวมันมากลับมาทำร้ายเราอีกนะ
ปล่อยมันปล่อยมัน มันไม่กลับมาทำร้ายเราหรอกปล่อยเขา
มันฆ่าแจ้นะเจ๊
ไม่ใครทำร้ายเราเราก็อย่าทำร้ายตอบ
มันฆ่าแจ้ฆ่าคนในครอบครัว
เดี๋ยวค่อยหาใหม
ไอ้บ้าเออใช่
่
เฮ้ยอุบายอีกแล้วตีเลยนะครับตีเลยตีเลยเฮ้ย
แล้วทำไมต้องตีเนี่ยเราไม่ฆ่าเจ้าตั้งแต่แรกแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งมาตอนนี้ตีมันก่อนตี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 ให้ถูกตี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 ให้ถูกโอเคโอเคเขาหลับแล้วเขาหลับแล้วเฮ้ยเราเลี้ยงมันดีกว่าครับโอเคเลี้ยงได้เลี้ยงได้เฮ้ยเราต้องเอาเนื้อจากแจ้แจ้
เอาเจ๊ก็ตาบอดด้วย พี่ตีไปก่อนเจ๊ตาบอด เลี้ยงได้เหรอ
เอาไปให้ฉันด้วยนะ โอเค เรียบร้อยครับโอ้โหเนื้อแจ้เยอะมากครับ
<laughs> เนื้อเจ๊เยอะมาก
โอเคครับตอนนี้เราได้เนื้อมาแล้วนะฮะที่เหลือคือรอน้องอากุมอนของเราโตนะฮะเอาอากุมอนโตแล้วครับโอ้โห
เย
เป็นขอ่งเราแล้วอากุมอน <laughs> ตามมาตามมาวิววิทเรียบร้อย <laughs> ตอนนี้ล่ะ <laughs> ผมจะล่าไดโนเสาร์ <laughs> โอเคไหมครับผมโอเคได้เวลาออกไปตามล่าหาไดโนเสาร์แล้วมาเร็วอากุมอนเร็วครับผมเออนี่เห็นไหม
ไหนอะกูมอน
อากุมอนอ้าวไม่โชว์สปิริตแรงกล้าให้เจ้ากอบเห็นเลยอากุมอน มอน
<laughs>
มอนลูกมอนเอามอนไปติดใต้ถุนบ้านทำไมลูกมอนมาแล้วลูกมาแล้วมอนมอน เออเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไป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 เอาคาโก้กันเส้นเขียวๆนั้นเราอาจจะได้ของก็ได้ไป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 
คาโก้ ปะ
ว่ายน้ำมาแล้วว่ายน้ำมาแล้ว
แล้วอ้าวแล้วอ้าวมันว่ายน้ำเป็นด้วยเหรอ
เร็ว ว่ายเป็นหมดทุกตัวเลยมาเร็วลูกมาเร็วครับพ่อลึกขนาดนี้ก็อาจจะมีตัวอะไรมาก็ได้ซ้าย
มีด้วยเหรอ
ซ้ายมีสิปลาฉลามตัวโอ้โหไดโนเสาร์มันมีตัวอยู่ใต้น้ำก็มีเยอะนะคุณ
แล้วทำไมถึงมา
เออก็มันมีของ drop ตรงนี้โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วด้านซ้ายมาแล้วว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยอะไรยังยัง
อ๋อตกใจตกใจสัตว์เลี้ยงพีนั่นแหละ
เออ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยตกใจผมได้ไงเย
อุ้ยนี่ไงน้อง้พี
อ๋อไอตัวนี้
อังมังกรโคโมโล
อ่ามัง มังกรโคโบโลไม่ใช่ไม่ใช่
มังกรโคมาโลโล
โอเคครับเฮ้ยรู้สึกโอ้โหแถวนี้แจ้เต็มเลยครับนี่มันลังแจ้ชัดๆอื
นี่มันหลังแจ้ นี่มันหลังแจ้
ม เออลังโดโดกับลังโตบินครับแหลมเลยฮะตรงนี้ทางนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้เป็นที่จัดการฟาร์มอ้าวว่าไงลูกเฮ้ยเจคอบน่ารักมากเลยอะ
น่ารักน่ารัก
เฮ้ยตัวอะไรลูกโอ้ยโอ้ยมันกัดโอ้ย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 มันกระโดดกัดเหรอโอ้โหสายชมว่าน่ารักมันกระโดดเฉาะหัวเลยมันชื่อแคมคอมปี้
เอาสีชมพูว้า <laughs>
โอ้โห โอ้โห
อยากให้คุณผู้ชมเห็นกล้องเจ้จริงๆเลยคือมันกระโดดแงบหัวเลยอะ
โอ้โห เอ้ ยอ้าวยังกดไม่ได้
เอาเลเวลสิบห้า to open P
อ้าว
พี ยู เลเวลเท่าไหร่
พีเลเวลเก้าอยู่เลย
เออเจ้เลเวล
โถเอ้ยเฮ้ยเสียดายจังเลยเวลไม่ถึงดูงี้น่าจะเก็บเวลให้ถึงสิบห้าก่อนครับโอเคครับคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าเรารู้เป้าหมายของเราแล้วเราต้องเวลสิบห้า
นั่นสิ
part ต่อไปต้องสิบห้าให้ได้ตัวไหน
นี่เจ๊อยากได้ตัวนี้สามขาวนี้
สามเขาไหนเนี่ย
ไตเซราท็อป
ไทไทเซราท็อป
ใช่
โอ้โห
เพราะว่าในตอนที่เจ้เล่นดู อ่า Power Ranger เจ้ชอบไตเทราท็อป
ว่าแล้ว It's morphing time
จะเอาจะเอา
เดี๋ยวดี
หรือไม่ก็ฟลามิงโก้ตัวนี้ก็ได้
ดูฟามิงโกโดโดเราค่อยมาตอนเรามีธนูอาบยาพิษเอ้ยเรามีธนูใจเย็นเอาตัวไหนเนี่ย
เอาตัวนี้ก็ได้ เอาตัวนี้ ตัวนี้
ตัวไหน
ฟลามิงโก้งึกงึก
มันชื่อโดโด
อ๋อเหรอ
โอเค โบกหนึ่งทีโบกหนึ่งทีโอเค โบก
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฆ่าตายปะเนี่ย
โบกหนึ่งที โบกหนึ่งทีเฮ้ยอ้าวตายเลย
เห็นไหม
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะให้อากุมอนหยุดหยุดอยู่งั้นนะครับโอเคเจ๊กอบมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเราจะให้เจ๊กอบเลือกเอาเอาสีอะไรครับ
เลเวลสี่สิบเอ็ด
มีหลากสีเลยนะครับเอาสีอะไรครับผม
เอาเอาสีนี่ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้นะตัวนี้นะเอาโบกหนึ่งทีโบกหนึ่งที
ตัวนี้ตัวนี้ อ้าวแล้วทำไง
โบกหนึ่งทีเอาเอาเฮ้ยมันขึ้นที่สูง
อ้าว อ่ะโอ้โห
เฮ้ยมันลอยโอ้โหจะฮึบจะฮึบ
เอ่ม
โบกหนึ่งทีโบกเลย
แล้วไงต่อเอา
โอเคอากด E
กด E
แล้วก็เอาเอาเบอร์รี่ใส่เข้าไป อากุมอนไปไปไปอากุมอนเร็วเร็วเรามาดูสัตว์เลี้ยงของเจคอบกัน นี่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 เจคอบเขาได้โดโด้แล้วนะอากุมอนนะไหนครับขอดูหน่อยครับนี่ไงหลับอยู่นี่ เป็นไง
เมื่อไหร่จะตื่น
สุดยอดไหมรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนี่เป็นไงเจ๋งไหมล่ะโอ้เจ๋งมากเลยครับปรบมือให้เลยแปะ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 นี่ประชดใช่ไหมเนี่ยอ๋อเปล่าครับโอเคตอนนี้เอ้ยสุดยอด
เอ ชื่อ
ตั้งชื่อตั้งชื่ออ่ะ
ชื่อ โดโดนั่นแหละ
รอครับคุณผู้ชมครับอืม
อ้าวกดผิด โดโดนี่ล่ะ นุ่นเลย
นี่ <laughs> นุ่นแหละโอเคกลับบ้าน
อ้าวมันไม่มา
ไปไปไปกดตัวทีกดตัวที
อุ้ยน่ารักจังอีกกี่ชาติก็จะถึงเจ้เนี่ย
เดี๋ยวกลับลองวิ่งดิลองวิ่งเดี๋ยวมันวิ่งตามวิ่งเลยวิ่งเลยนี่นี่
เอ้ยน่ารักจัง
นี่ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเนี่ยฮะไมเคิลเฟลยังอายโอ้โหดำน้ำทั้งทั้งเจ้าของทั้งเฮ้ยเดี๋ยวจะก็ไอ้หลามเนี่ยไอ้หลามโอ้โหไอ้หลามโอ้โห
ไม่นะโอ้โห
โอ้โหมันว่ายมาแล้วมันว่ายมาแล้วเจ๊ก็มันว่ายมาแล้วเจ๊ก็มันว่ายมาแล้ว
โดโด้ เดี๋ยวสิกำลังว่ายไป
เร็วกดชิปเร็วเร็วเร็วฟีจะตายเร็วเร็วโอ้โหตัวอย่างใหญ่อะโอ้โห โอ้โห โชคดีโอ้โหเดี๋ยวก็ผ่านหลังไปดิ
โอ
ผ่านหลังโอ้โหโชคดีตัวอย่างใหญ่ยังยังยังลงไปหายังแบะไปลงไปหาโขกหัวสักดีไหมเนี่ยเอาขึ้นมาเร็วเร็วเร็วโอเคครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับเจ้าครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกเลยกดไลค์และกด
้ จ้าเอ๋แบ แบ แบ
subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ
โอเคแล้วก็อย่าลืมเล่นเกมที่มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยนะจ๊ะ
อืม ครับผมยังไงก็ติดตามซีรีส์ Ark Survival of the Center ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
เย่เย่เย
หวังว่าคงจะมันน่าดูสองพี่น้องตะลุยแบบนี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับบ๊ายบายครับแล้วเราเข้าไปอยู่ในบ้านเร็ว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 
่ น่าสนุก สวัส ดีจ้า
เร็วเร็วเร็วเข้าไปอยู่ในบ้านเร็ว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 
ขึ้นไปทำไมอ่ะ